ดูก่อนท่านผู้เจริญ คนชั่วเมื่อขณะทำชั่วอยู่ และกรรมชั่วยังไม่ให้ผล เขากระหยิ่มยินดีว่าเขาเก่งกล้าสามารถทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ ไม่มีใครว่าอะไร ไม่มีใครกล้าทักท้วง เขายิ่งเหิมเกริมทำชั่วต่อไปอย่างเมามัน แม้ผู้หวังดีจะตักเตือนท้วงติ่ง ก็ดูหมิ่นผู้ตักเตือนนั้นว่าเป็นผู้เยาว์กว่าบ้าง มีศักดิ์ศรีน้อยกว่าบ้าง เขาหลงตนหลงอำนาจวาสนา อันเป็นของชั่วคราว แต่เมื่อใดกรรมชั่วอันเขาสั่งสมวันละน้อย เพิ่มพูนมากขึ้น และวิบากแห่งกรรมดีแต่เก่าก่อนก็ร่อยหรอลงวันละน้อย จนหมดสิ้น ไม่มีแรงต้านทานอีกแล้ว เมื่อนั้นเขาต้องเสวยกรรมอันทารุณแสบเผ็ด และไม่มีสิ่งใดทัดทานได้ เมื่อ